สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนรับโทเค็นธรรมดาชิ้นสุดท้ายนะครับ ชิ้นที่ 26 ใน map ที่มีชื่อว่า Car Crusher 2 นั่นเองนะครับสำหรับวิธีการทำไปอย่างไรนั้นเราไปดูกันเลย เมื่อเข้ามาใน map แล้วให้เรากดตรงคำว่า The Hunt Token ที่อยู่ทางด้านขวาบนนะครับ เมื่อกดแล้วจะขึ้น quest ทั้งหมดให้เราทำแบบนี้เลยนะครับ quest แรกนะครับเราจะต้องเล่น Derby Arena นะครับให้ได้ 35 เครดิตนะครับสำหรับวิธีการเล่นนะครับให้เราเดินมาตรงนี้และให้เรานะครับเลือกอันแรกนะครับให้เรากดเข้าร่วมปุ่มสีเขียวและให้รอโหลดสักพักนะครับเมื่อเราเข้ามาตอนเกมจบพอดีนะครับตัวเกมจะให้เราเลือกโหมดนะครับเราจะเลือกโหมดไหนก็ได้นะครับจากนั้นเนี่ยนะครับให้เราเลือกรถคันไหนก็ได้นะครับให้เรากดปุ่มเลือกสีเขียวและให้เรารอสักพักนะครับจนกว่าสมาชิกจะมาครบนะครับเมื่อเกมเริ่มแล้วนะครับเราจะต้องทำคะแนนโดยการขับรถชนรถคันอื่นๆนะครับนะที่เป็นฝ่ายตรงข้ามนะครับหรือว่าถ้าเกิดเป็นโหมด Free for All ก็ให้ชนคนที่อยู่รอบข้างนะครับเอาเป็นว่าเพื่อความปลอดภัยนะครับถ้าเกิดเราเล่นโหมดไหนๆเนี่ยนะครับให้เราระวังคนรอบข้างไว้นะครับและให้เราพุ่งชนคนรอบข้างเอานะครับและเมื่อจบเกมแล้วนะครับเราก็จะได้เครดิตจากการทำคะแนนนะครับซึ่งถ้าเกิดเราได้คะแนนเยอะนะครับเราก็จะได้เครดิตที่มากขึ้นนะครับเมื่อเราทำ quest แรกเสร็จแล้วให้เรากดปุ่มผู้แทนจำหน่ายนะครับอันนี้ผมแปลไทยนะมันเลยดูแปลกๆหน่อยเมื่อกดแล้วให้เรากดปุ่มแว่นขยายที่เป็นปุ่มสีฟ้าทางด้านซ้ายของเรานะครับจากนั้นให้เรามาที่ระดับการแข่งขันนะครับหรือว่าอันที่3นะครับนะและให้เรานะครับปรับเป็น 60 ถึง 69 นะครับหรือว่าอันสุดท้ายนั่นเองแบบนี้ จากนั้นให้เราเลือกรถคันสีเขียวนะครับที่มีระดับการแข่งขันอยู่ที่ 62 คันนี้นะครับและให้เรากดปรับแต่งนะครับปุ่มสีฟ้าที่อยู่ทางด้านขวานะครับจากนั้นให้เรามาที่คำว่าส่วนเสริมนะครับอันที่2นะให้เรากดคลิกไป1ทีนะครับหลังจากนั้นให้เรามาที่เครื่องแท่งควบคุมอากาศนะครับอันที่2เลยให้เรากดคลิกและให้เราซื้อด้วย 540 เครดิตนะครับตัวเครดิตก็ได้จากการเล่นมินิเกมอย่างที่ผมบอกแหละเมื่อซื้อเสร็จแล้วให้เรากดปุ่มสีเขียวด้านล่างนะครับผมไม่อยากจะอ่านคำแปลมาสักเท่าไหร่นะครับเพราะมันดูแปลกๆเมื่อเราวาร์ปมาแล้วให้เรามาที่ราว2ตรงนี้นะครับและให้เราขับมาทางด้านซ้ายนะครับจะมีป้ายสีแดงตรงนี้นะครับก็คือ water slide หรือว่านั่นแหละนะครับก็ให้เราสไลด์ลงมาด้านล่างเลยให้เราสไลด์ลงมาและให้รถเรากระแทกกับตรงนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็ให้เรากดปุ่มลูกศรที่อยู่ทางด้านซ้ายของเรานะครับจากนั้นให้เรากดปุ่ม reset ที่เป็นปุ่มสีเหลืองนะครับหลังจากนั้นก็ให้เราขับรถลงมาแบบนี้ทั้งหมดอีก 2 รอบนะครับเมื่อเราทำ quest เสร็จแล้วให้เรากดตรงคำว่า The Hunt Token ที่อยู่ทางด้านขวาบนเหมือนเดิมนะครับจากนั้นให้เรากดปุ่มสีเขียวที่อยู่ตรง quest นะครับให้เป็นสีแดงแบบนี้สำหรับใครที่กดแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรมากนะครับให้เรากดปิดและให้เรากดคำว่าผู้แทนจำหน่ายปุ่มสีเขียวด้านบนนะครับจากนั้นก็ให้เราเลือกรถคันเดิมนะครับและให้เราขับรถตามลูกศรมาเลยนะครับให้เราขับไปตรงจุดที่มัน mark ไว้สีขาวๆตรงนี้นะครับและเมื่อเราขับมาตรงจุดที่มัน mark สีขาวแล้วนะครับให้เราขับตามทางไปเรื่อยๆนะครับให้เราปีนขึ้นภูเขาไฟนี่แหละนะครับฟังไม่ผิดครับให้เราขับรถขึ้นไปบนภูเขาไฟนะครับให้เราขับขึ้นตามลูกศรนะครับแล้วก็ให้เราขับวนไปจนกว่าจะถึงจุดสิ้นสุดตรงนี้นะครับเมื่อเราขึ้นมาถึงแล้วนะครับก็ให้เราสไลด์ลงมาด้านล่างตามผมแบบนี้เลยนะครับให้เราสไลด์มาถึงทางขึ้นตรงนี้นะครับและให้เราทำระดับความสูงให้ได้100 กว่านะครับนะแล้วเมื่อเราลงมาด้านล่างเราก็จะได้ตัวโทเค็นธรรมดาแบบนี้เลยนะครับก็สำหรับวิธีการรับโทเค็นธรรมดาทั้งหมดก็มีเท่านี้นะครับอันนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วต่อมาจะเป็น mega token แล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยไปละ